วันนี้หนูต้องแอบชอบเขาแต่เขาไม่มีใจให้หนู
จริงๆแล้วเมืองเป็น
เค้กดูชุดต่อไปเลยเป็นกระโจมอกเนี่ย
นะ
ยากที่สุดในวันนี้ไปหลบนะไป
ขอท่าขับรถเท่ๆหน่อย
ขอ acting ออกทางหน้าด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่สตูที่จะมาถ่าย เอ็ม วี วันนี้นะคะ
เพิ่งทิ่มจมูกไปครับรอผลอยู่
ใช่แล้ว
วันนี้ถ่ายสองเพลงเลยยาวๆ เดี๋ยวจะพาไปพบนักแสดงที่คุณเนี่ยคุ้นหน้ามากๆนะฮะ
จริง
เจอกันข้างในครับทุกคน ถ้าคุณจ่ายเงินเราจะเปิดยี่ห้อให้
เคล็ดลับ
เคล็ดลับ
เราไม่รู้ตัวเลยว่าสิ่งไหนทำให้เค้กรู้สึกว่าเราพิเศษ
เค้กเป็นไงคะสนิทกับพระเอกดิ
วันนี้หนูต้องแอบชอบเขา
อุ้ย
แต่เขาไม่มีใจให้หนูแต่เราสวย
เออ
อุ้ย
สวยขนาดนี้
บางทีเธออาจไม่ได้คิด ทำลงไปไม่รู้สักนิด
หายไปซีนหนึ่งแล้ว
อืม หนาวเหมือนเดิม
หนาวมาก หนาวทุก เอ็ม วี เลย
เล็กไปนิด
น้ำหนักขึ้นมากี่โลคะเมือง
ตั้งแต่ทำวงมาก็น้ำหนักขึ้นมาสิบ สิบสี่โล
แต่อันนี้คือยังไม่ถึงสิ่งที่ต้องการ
ยังไม่ถึง ต้องไปต่อ เดี๋ยวนี้เราจะพามาชมกันที่ Flex Studio นะครับ ซึ่ง Flex เนี่ยเป็นวิทยุชื่อดังนะครับ อยู่ที่ Lido นะฮะ แล้วที่นี่ก็เป็นเหมือนเป็นอีกที่ของ Flex นะ
คนละ Flex
คนละ Flex ออฟฟิศนี่เนี่ยครับ ถ้าเห็นก็จะมีธีมสีนะครับสีขาว สีเทา แล้วพื้นเป็นพื้นไม้นะครับ ไม้คุณภาพค่อนข้างดีเลยใช่อ๋อนี่ฮะ ต้น บอนบัวบกนะฮะ
ฮะ
เป็นต้นไม้ที่พบมากในเขตร้อนนะฮะ ช้อง
ฮะ
ก้องคล้อง
จริงๆแล้วเมืองเป็น
ปกติเขาจะมีพนักงานดีเด่นนะนี่เป็นพนักงานยอดแย่ นี่นะฮะเผื่อใครจำกันได้นะฮะนักแสดงคนแรกของวงเรานะ
ป่านเองค่ะ
สาระการประชุมวันนี้คืออะไรคะ
ครับผมของขวัญเพื่อคนพิเศษของคุณนะครับข้อแรกเลยเราก็จะดูเรื่อง นี่คือตัวอย่างของดูคนให้ดูที่ข้างในนะฮะอย่าเพิ่งดูแต่ภายนอกบางทีมันอาจจะไม่เหมือนที่เราคิดก็ได้ เช่นเค้ก
เกินเกินเกิน
เดี๋ยวต้องมีฉากร้อง เค้กดูชุดต่อไปเลยเป็นกระโจมอกอย่างนี้
มันยังไงนะเค้ก
เสื้อเนี่ยมันต้องอยู่ข้างใน
แต่เมื่อกี้เค้กใส่
แกก็ใส่ไว้ข้างนอกเออมันแบบมันเล็กมาก
ฉากในห้องกินข้าวนะฮะ
ข้าวของเรา ว้าว อยากกินอันนี้อยากกินใช่ไหม
อยากกินอันไหน ข้าวที่กินในฉากนะอร่อยมากๆจะต้องทำหน้าเศร้านะครับ
เคี้ยวตุยตุยตุย
หมุบมับหมุบมับ สวัสดีค่ะ วันนี้ได้มาเล่นให้เบคอนอีกครั้ง รู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีใจมาก ตอนที่พี่น้ำตาลทักมาคือแบบ
คิดก็คิดในใจว่าปฏิเสธยังไงให้ไม่
<laughs>
นี่คือโต๊ะทำงานถามว่ามีงานให้ทำไหมก็บอกเลยว่าไม่มี
เราทำงานเป็นตำแหน่งอะไรคะ
ผมเป็นเด็กฝึกงานครับมีเด็กฝึกงานสองคนสิ่งที่พิมพ์ในคอมจริง
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันบนรถปิด ตอนที่เมืองขึ้นมาบนรถอะเมืองถามว่าอันนี้คือสตาร์ทรถแล้วหรอ
งงมาก
เพราะว่ามันเงียบมากแบบไม่รู้เลยถ้าแบบแอร์มันไม่เปิดอะ
เดี๋ยวเราจะดับเครื่อง
สตาร์ทเดี๋ยวดับเครื่อง
นี่คือดับเครื่อง
อันนี้ดับเครื่องแล้วนะคะ
แล้วเราก็จะสตาร์ทใหม่ นี่คือสตาร์ทแล้ว
ใช่นี่คือสตาร์ทรถแล้ว
เงียบมาก
แต่คือเงียบมาก
โอ้ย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 
ใหญ่มากใหญ่ได้
ทำไมต้องกดเบอร์นั้นนะ
อันนี้ inner อะไรอ่ะ โกรธเหรอโกรธ มันทำท่ามันทำท่าอะไรของมัน
อย่ามาใช้ถ้อยคำที่เหมือนจะพิเศษ
ที่เธอจะต้องถ่ายช็อตถอยรถปะ
ใช่
ว่ากันว่ามีกล้องหลังด้วยว่ากันว่ามีเซ็นเซอร์ด้วยแล้วเขาว่ากันว่ามีเกียร์ อาร์ ด้วยในรถคันนี้
รถมันไม่มีเกียร์ อาร์ ได้
เป็นยังไงบ้างเป็น
ไม่ได้เกิดมาเพื่อขับรถ
รอดไม่รอดเฮ้ยเข้าเกียร์แล้วมาแล้ว มาแล้ว เออโอ้โห ถอยไกลสุดๆนี่ปั่นทะลุออกไปแล้ว
สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่กันบนหลังคารถ
ไปหลบนะไป เลี้ยวขวาไปเลี้ยวขวาไปเลี้ยวขวาไป
คำสุดท้ายต้องรีบไปหน้ากล้องละเป็นไงอร่อยไหม ฉันฉันกินหมดเลยนะ กินหมดเลยนะ
จะได้เขิน
ขอท่าขับรถเท่ๆหน่อย
ขอ acting ออกทางหน้าด้วย
สว่างเหมือนตอนกลางวันเลยเป็นไงบ้าง
เหมือนตอนบ่ายบ่ายสอง
เรซูเม่
ใจ แต่ขอเธอช่วยฉัน
โอเคอ่ะเดี๋ยวก่อนครับวินาทีที่ศูนย์นะคือซีนนี้จะเป็นซีนที่ทุกเหตุการณ์มารวมกันของสอง
ณเวลาห้าทุ่มนะคะ
เอ็ม วี
นี่คือ ฉาก Happy Birthday นะครับ
เออเขาจะรวม
ใจไม่ได้เลย แต่เธอไม่ไหว เลย ก็ยังไม่รู้เลย